บ้านบีบีโฮมไอ้บ้านบีบีรีสอร์ท อ่าหลังสวนชุมพรนะคะเอาไปแก้เป็นคนไทยเดี๋ยวแม่จะพาน้องผัด
มาเริ่ม
นี่ เราได้ปลาหมึกสดๆมานะคะเนี่ยน้องแก้มไปดูพี่กันทำหมึกก่อนไป
โอเค
โอ้กระเด็น
มีคนดูศูนย์คน นี่นะจ๊ะ ปลาหมึกของนวล ก็
ปลาหมึก
แล้วก็
ปลาหมึก
ไป
คือ ทะเลทะเลทะเล
น้องมาเก็บทำอาหารเอง
พ่อไปช่วยหนูแล้วหนูการ
นี่อ่ะแก้มมาดูทำอาหารเองด้วย
อันนี้ให้ดิ ที่การเคลียร์ตรงนี้ออกเลยไปทำเมนูอื่นไปเคลียร์ไปให้นั่งข้าวตรงนี้ ตักตรงนี้เลย แก้ม
ค่ะ
จัดใส่จานอ้าวถ่ายคลิปเหรอ
ไข่ทอดสดเลยพ่อนี่มาเก็บผัดมาม่าใส่ปลาหมึกพ่อไข่ในนี้เขาก็มีนะคะไข่ในไอ ในอะไรนะ
กินหมดแล้ว
ในตู้เย็นเขามีไข่มี น้ำดื่ม
หมดแล้ว
น่าจะเป็นเหลือจาก กรุ๊ปที่แล้วนะคะ ห้องพักเขาน่ารักมาก เล็กๆนอนได้หมดเลยค่ะสี่ห้าคนแม่ลูก
คนดูศูนย์คนนะ
แม่ที่
เมื่อกี้เข้ามาสามแล้วก็ออกไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะแล้วคนตามดูทีหลังนะคะ
เบาไฟลงนิดหนึ่ง
เราไฟนิดนึง
รอที่นะ ดูทำได้เลยครับ
โอ้โหหล่นหล่นหล่นโอเคได้แล้วไป
มันจะเก็บไหม กินแล้วเนาะ
หล่น
สำเร็จแล้วเรา
อืม
เป็นไงบ้างเด็กๆสนุกไหม
ผัดปลาหมึก ใส่ไข่เดี๋ยวเดี๋ยวไปแม่เอาช้อนส้อมให้
ไฟ เนี่ยตั้งชื่อเมนูนี้ว่าอะไรดี
ปลาหมึกผัดไข่ โอ้หมึกซาซิมิก็ไอ้กัน
ไม่เก็บว่า
บุกเนี่ยเนี่ยแกมึงหมึกมันซี่มันยัง
สี่ปี
อุ้ยมาเก็บ สักสิบห้านาทีพอ
ฮารีไม่เก็บว่ามัน ไม่เก็บตั้งชื่อเมนูนี้ว่า
เก็บสิบนาทีพอ
มึง
ไป
ไข่มาม่าค่ะ
พี่กันเอา ไปทำข้างในเลยตรงนี้ให้วางอาหารตกเคลียร์
อะไรสักอย่าง
ดีไหม ครับผม จะได้กินกันตรงนี้ มันมันมันไม่น่าไม่น่ากิน เคลียร์โต๊ะกินเอาไก่ขึ้นมาที่เขาไก่มาแล้ว
ไม่จะทอดปลาโทรหาพ่อบอกให้พ่อเอา อะไรมาม่าทอดปลาด้วย
หมดไม่หมดก็เดี๋ยวไป เที่ยว
ไปทำไมเดี๋ยวก็อุ่น ไปทำที่ไหนกิน
อืม
เดี๋ยวนี้แน่นอนเป็นโรงแรมอะไรเงี้ยไม่น่ากินละตรงนี้
อะไรไหม
ต่อ
อืมอร่อย
ไอ้ช้อนข้อมอยู่นี่นะ
อืม นี่ครับซาซิมิครับ
ต้องมีไปล้างก่อนไปล้างมา
ไปตรงนู้นเลยลูกเดี๋ยวมันได้น่ากินเนาะ ไปทางข้างในดีกว่า
ค่ะ
อ่ะ
เห็นหมดเลย
เดี๋ยวพ่อจัดการดีลูก
ไปได้ไง
อ๋อมาเลยพ่อจัดการเลย
มันไม่ค่อยมีที่นะครับ
ไม่ทำอะไรกัน
ฮะ
มันไม่ค่อยมีที่นะครับ
เหรอ
เราเอาแค่หมึกไปผ่านะครับ
ก็ทำ เออหาปลาหมึกกินไม่ผ่าตรงนี้เออพวกน้ำมาลูกผ่าน้ำมา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก
เดี๋ยวพ่อช่วย็นั่งนั่งนี้
อยู่ที่ชุมพรนะคะ
จะได้สะอาด
ทะเล
เมนูแรกของเราเสร็จแล้วนะ
อุช มาเก็บรีวิวสิอันนี้คืออะไรครับ
เอา
มาม่าผัดไข่ผัดปลาหมึก
เก็บพวกกินซาซิมิก่อนเลยเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะไปทำปลาหมึกมา
ซาซิมิ
อืม จริงนะ นี่เฮ้ย
ไก่
จริงไหม
อร่อย
ทอด โอ้ยน่ากินนะ กินจังเลยอือหือ ขายในนี้เลยค่ะ
แกงแม่ทอดปลา ทอดปลา ปลาอะไรไม่รู้ สดๆเลยหมึกทอดมันแซ่บบอกมาเก็บ
อร่อยมากเลยครับ
ยังชมวิวยังที่พักติดทะเลชมนะ
ชุ่มแล้ว
ต้องหมึกสดที่ขายยากไม่เป็นไร
ชุ่มวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ มันซูมด้วยตัว
ทอดกรอบๆเลย
พูดไปก่อน
เรามาอย่างนี้เราต้อง ล้างเก็บกวาดให้เขาหมดแก
สอง เหมือนบ้านเราแม่มา
เออเหมือนบ้านเราไม่ถ้าโฮมสเตย์อย่างนี้เขาเราต้องเก็บกวาดเอง
ใช่ครับ
ทำอะไรครับ
ไม่ครับผม
ด้วยขนาดเล็กใหญ่ครับ
ขนาดกลางครับ
เย่
เดี๋ยวไปล้างให้
ต้องไปดูพ่อแล้วลูก
อืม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 
แม่ไม่เข้าชิมบอลปะโท
อืม
เซฟแท้
ครับ นี่คุณพ่อจะกินกัน
ก็จะลวกกินส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
อืม แล้วไปดึงออกไงเนี่ย
เอาแค่แค่ออกเลยครับ
โอ้ย โอ้ยยากจังเลยเนี่ย อืม อืม มาละ หมึกสดๆเลยนะพี่กันนะ คือว่าสดมากเลย ลูกตาออกเดี๋ยวเอา เดี๋ยวไปลวกกินลวกน้ำจิ้ม ต้มก็ได้
ไม่เก็บ
กินเหียหรอก
เจ็ดไหม
อืม โอเคค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเรา nangnaree ก็ขี้เกียจที่จะถ่ายคลิปแล้วก็มาตัดต่อนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายทอดสดให้ ชมเป็น คลิปๆไปเลยแล้วกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เขา หลัก ไม่ใช่แบบหลังสวนชุมพร ที่พักเปิดใหม่สวยน่ารักน่ารักดูห้องพักนิดนึง เออเนี่ย นอนกันหมดเลยข้างล่างนิดนึง เตียงเสริม โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคนดูย้อนหลัง
ค่ะ